แนวทางยุคทอง การเปิดใช้งาน ดี เอ็น เอ สำหรับวิวัฒนาการโดยรวม เป็นเวลานับพันปีที่มนุษยชาติจ้องมองท้องฟ้ายามค่ำคืนและไตร่ตรองถึงสถานที่ของเราในจักรวาลเราอยู่คนเดียวเหรอ เรามาจากไหน ชะตากรรมของเราคืออะไร การค้นพบรหัสพันธุกรรมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ถือเป็นก้าวสำคัญในการตอบคำถามอันลึกซึ้งเหล่านี้ชุดคำสั่งทางชีวเคมีที่เรียบง่ายสวยงามซึ่งเขียนด้วยรหัสสี่ตัวอักษร ดี เอ็น เอ ประกอบด้วยพิมพ์เขียวแห่งชีวิต ในตอนนี้ขณะที่เราไขความลับความสามารถที่แท้จริงของเรากำลังมุ่งความสนใจไปที่มันเรายืนอยู่บนธรณีประตูของยุคใหม่ที่น่าตื่นเต้นของการเสริมพลังและการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ ด้วยการทำความเข้าใจและกระตุ้นศักยภาพทางพันธุกรรมของเราเราสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดที่รับรู้ได้เพิ่มสุขภาพและอายุที่ยืนยาวและปูทางไปสู่การสร้างอารยธรรมที่กลมกลืนกันโดยสอดคล้องกับความฉลาดของจักรวาล ยุคทองรออยู่ ประวัติความเป็นมาของการค้นพบรหัสพันธุกรรม ความลึกลับของรหัสพันธุกรรมทำให้นักวิทยาศาสตร์หลงใหลมานานกว่าศตวรรษความก้าวหน้าครั้งแรกเกิดขึ้นในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ผ่านผลงานของผู้บุกเบิกอย่างเอวินชากาฟ ชากาฟค้นพบว่าสัดส่วนของเบสอะดีนีนและไทมีนและเบสไซโตซีนและกัว นีลเท่ากันในตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากสปีชีส์ต่างๆสิ่งนี้กลายเป็นที่รู้จักในชื่อกฎของชากาฟและเป็นเบาะแสเบื้องต้นที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์เสนอว่า ดี เอ็น เอ มีโครงสร้างเกลียวคู่ที่เสริมกัน ความก้าวหน้าขั้นเด็ดขาดเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อเจมส์วัตสันและฟรานซิสคริกซึ่งต่อยอดผลงานของโรซาไลน์แฟรงคลินและมอริสวิลกินค้นพบโครงสร้างเกลียวคู่ของ ดี เอ็น เอ ที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์แบบจำลองที่เรียบง่ายหรูหราของวัตสันและคริกเผยให้เห็น ดี เอ็น เอ ว่าเป็นเกลียวสองเส้นที่ขดกันเป็นเกลียว โครงสร้างดังกล่าวชี้ให้เห็นทันทีว่า ดี เอ็น เอ สามารถจำลองตัวเองในระหว่างการแบ่งเซลล์ได้อย่างไรโดยการคลายซิปลงมาตรงกลางและใช้แต่ละเกลียวเป็นแม่แบบสำหรับเกลียวใหม่ที่ตรงกัน การค้นพบที่แหวกแนวของวัตสันและคริกนี้ถือเป็นหนึ่งในความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคพันธุศาสตร์ระดับโมเลกุล การก้าวข้ามข้อจำกัดที่รับรู้ ดี เอ็น เอ เป็นตัวแทนของสะพานเชื่อมระหว่างวิทยาศาสตร์สมัยใหม่และจิตวิญญาณโบราณด้วยการถอดรหัสพิมพ์เขียวทางพันธุกรรมของเราเราสามารถปลดปล่อยศักยภาพของมนุษย์อย่างเต็มที่ซึ่งยังคงหลับไหลมานับพันปี วิทยาศาสตร์กระแสหลักเคยมองว่า ดี เอ็น เอ เป็นโปรแกรมที่ตายตัวซึ่งกำหนดลักษณะทางกายภาพและความอ่อนแอต่อโรคของเราตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่า อีพีเจเนติก เผยให้เห็นว่ายีนของเรามีความยืดหยุ่นและสามารถกระตุ้นหรือระงับได้ตามไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตและสภาพสิ่งแวดล้อมของเรา นอกเหนือจากระนาบทางกายภาพแล้ว ดี เอ็น เอ ยังมีการเข้ารหัสอีเทอริกที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษและต้นกำเนิดจิตวิญญาณของเรา ดี เอ็น เอ ของเราเป็นห้องสมุดที่ประกอบด้วยรูปทรงเรขาคณิตอันศักดิ์สิทธิ์และรหัสแสงที่สามารถยกระดับจิตสำนึกและความเป็นจริงที่ประจักษ์ได้ การเปิดใช้งานศักยภาพที่ซ่อนอยู่นี้ช่วยให้เราก้าวข้ามข้อจำกัดการรับรู้ที่กำหนดโดยการปรับสภาพทางสังคมและการรับรู้ของมวลชนเราเรียกคืนอธิปไตยอันศักดิ์สิทธิ์ของเราในฐานะสิ่งมีชีวิตหลายมิติและผู้สร้างร่วมที่สร้างขึ้นในรูปของจักรวาล จิตสำนึกที่เป็นหนึ่งเดียวกันนั้นเข้าถึงได้ผ่านทาง ดี เอ็น เอ ของเราที่นี่การแยกจากกันได้สลายไปและเราเข้าสู่ความสุขชั่วนิรันดร์ดึงข้อมูลเชิงลึกจากความฉลาดทางกาแล็กซี่และมิติที่สูงกว่า จากมุมมองที่เป็นหนึ่งเดียวจุดประสงค์ของมนุษยชาติก็ชัดเจนเราเป็นตัวแทนของวิวัฒนาการของจักรวาลสร้างสะพานสายรุ้งสู่ยุคยูโทเปีย เอนโทรปีกับซินโทปีกฎข้อที่สองของอุณหพลศาสตร์ระบุว่าเอนโทรปีในระบบแยกมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปเอนโทรปีเป็นการวัดความสุ่มและความไม่เป็นระเบียบดังนั้นกฎข้อนี้จึงชี้ให้เห็นว่าจักรวาลกำลังเคลื่อนตัวไปสู่ความสับสนวุ่นวายอย่างไม่สิ้นสุดอย่างไรก็ตามแนวคิดของซินโทปีนำเสนอมุมมองที่เป็นทางเลือก ซินโทปีให้เหตุผลว่าในระบบสิ่งมีชีวิตเอนโทรปีสามารถเอาชนะได้ด้วยการเติมพลังงานชีวิตและพลังแห่งจิตสำนึกแทนที่จะลงไปสู่ความยุ่งเหยิงระบบสิ่งมีชีวิตมีแนวโน้มโดยธรรมชาติที่จะจัดระเบียบตัวเองเป็นโครงสร้างที่มีความซับซ้อนและความเป็นระเบียบเพิ่มมากขึ้น การขับเคลื่อนไปสู่การเชื่อมโยงกันมากขึ้นสามารถแทนที่เอนโทรปีได้เมื่อใช้ความตั้งใจความคิดสร้างสรรค์และสติปัญญา จากมุมมองนี้บทบาทของจิตสำนึกเป็นสิ่งสำคัญแม้ว่าลักษณะทางกายภาพของจักรวาลอาจมีแนวโน้มไปสู่เอนโทรปีแต่เจตนาและความหมายที่ไม่ใช่ลักษณะทางกายภาพนั้นมีความสามารถในการสร้างซินโทปีได้ เมื่อจิตสำนึกมุ่งความสนใจไปที่ความตั้งใจแบบซินโทปิกสติก็สามารถชี้นำวิวัฒนาการของระบบไปในทิศทางแบบเนเจนโทปิกได้มุมมองนี้ให้ความสำคัญกับเจตจำนงเสรีของมนุษย์และการสร้างสรรค์ความเป็นจริงร่วมกันอย่างมีสติเป็นหัวใจสำคัญในการกำหนดอนาคตของเรา แทนที่จะคิดว่าความวุ่นวายและความโกลาหลโดยบังเอิญเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แนวคิดซินโทปีเสนอแนะว่าเราสามารถเลือกที่จะใส่ความคิดสร้างสรรค์ระเบียบวินัยและความหมายเข้าสู่โลกได้อย่างมีสติ ด้วยการปรับความตั้งใจของเราให้สอดคล้องกับหลักการจัดลำดับโดยธรรมชาติของจักรวาลเราสามารถสร้างเกลียวซินโทปิกขึ้นด้านบนที่ทำให้เกิดรูปแบบใหม่ของความสามัคคีความรักความงามอนาคตของเราอาจไม่ได้ถูกเขียนไว้กำลังรอการมีส่วนร่วมและทางเลือกของเรา บทสรุป เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้เราก็จวนจะตื่นตัวอย่างเหลือเชื่อมันกระตุ้นให้เราดำดิ่งสู่ตัวตนที่แท้จริงของเราเพื่อปลดล็อกพลังที่ซ่อนอยู่ภายใน ดี เอ็น เอ ของเราและเมื่อเราก้าวไปข้างหน้าแต่ละก้าวเราจะไม่เพียงแค่พัฒนาเป็นรายบุคคลเท่านั้นแต่ยังร่วมกันในภาพรวมมวลรวม ด้วยความมุ่งมั่นเราได้ใช้พลังแห่งความหวังและความปรารถนาที่ผสมผสานกันและใช้มันเพื่อสร้าง โลกรอบตัวเรามันเหมือนกับว่าเราเป็นสถาปนิกแห่งจักรวาลที่สร้างสรรค์ความเป็นจริงของเราเองได้ด้วยทุกความคิดและทุกการกระทำและทุกทางเลือกเล็กๆน้อยๆที่เราทำทุกช่วงเวลาของการมีสติจะเพิ่มภาพใหญ่ขึ้นสร้างผลงานชิ้นเอกของความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในการสร้างสรรค์ครั้งยิ่งใหญ่นี้เราทุกคนเชื่อมต่อกันเราแต่ละคนมีส่วนร่วมในการกำหนดอนาคตร่วมกันของเราเราจะหลุดพ้นจากข้อจำกัดในอดีตด้วยกันมุ่งหน้าสู่โลกที่มีแต่ความเมตตาความรักความอุดมสมบูรณ์และความเชื่อมโยงเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นเรามายืนเคียงข้างกันขับเคลื่อนด้วยความฝันที่เรามีร่วมกันลองจินตนาการถึงโลกที่มีแต่ความรักครอบงำสูงสุดที่ซึ่งความเมตตามีมากมายล้อมรอบเราและเป็นที่ที่ทุกคนต่างเฉลิมฉลองเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทุกคนเพราะภายในการเดินทางร่วมกันของเรานั้นสัญญาว่าจะมีวันที่ดีวันพรุ่งนี้ที่สดใสยิ่งขึ้นเวลาที่มนุษยชาติจะส่องสว่างที่สุดพร้อมโอบรับความงดงามของการอยู่ร่วมกันของเรา เรารักคุณอย่างสุดซึ้งเราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาร์ โอ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก